One, two, three, come on!
Come on,
ชิวๆสไตย์วันว่างๆ
come on.
วันนี้ผมพามาดู การเลี้ยงปูดำคอนโดนะครับผมที่ผมเลี้ยงอยู่ วันนี้ผมจะมาบอกปัญหาที่ผมเจอบ่อยในการเลี้ยงปูดำคอนโดนะครับ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยนะครับผมอุปสรรคในการเลี้ยงปูดำคอนโดมันก็ต้องมีปัญหานิดหน่อยนะครับผม ผมบอกครับ ปัญหาของการเลี้ยงปูดำคอนโดนะครับ ที่ผมเจอบ่อยคือ การลอกคราบช้านะครับผม ไม่ใช่ว่าช้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวมันลอกช้า มันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมด้วยนะครับผมมันอยู่ที่น้ำอยู่ที่ วิตามินอะไรต่างๆ ที่ทำให้มันลอกคราบช้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับโรคน้ำนะครับผมบางทีอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิเย็นน้ำเย็นน้ำร้อนนะครับผม มันก็ทำให้ปูไม่ลอกคราบแล้วนะครับผม แต่ เราต้องใช้ทักษะการใช้น้ำวนนะครับผมถ้าเราใช้น้ำวนปูจะลอกคราบเร็วกว่านะครับผม เพราะว่าการลอกคราบแต่ละครั้งนะครับผมมัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของตัวมันด้วยครับ ไม่ใช่ว่ามันจะลอกได้ตลอดนะครับผม น้ำไม่ดีมันก็ไม่ลอกน้ำเย็นมันไม่ลอกน้ำร้อนมันก็ไม่ลอกนะครับผม เราต้อง ศึกษาหาความรู้ด้วยนะครับผมของอย่างนี้ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับผมความคืบหน้าที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้พร้อมขายได้แล้วนะครับผม เห็นไหมครับทุกคน นี่ครับนี่ปูไข่ตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมครับทุกคน ปูก็สมบูรณ์ดีนะครับผมที่ผมเลี้ยงอยู่นะตอนนี้นี่ครับ หิวครับผมหิว แต่ปูดำเป็นปูที่เลี้ยงง่ายนะครับผม ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับผมเราแค่ ทำให้น้ำสะอาดแค่นั้นก็พอนะครับผมให้มีวิตามินในน้ำ ให้น้ำสมดุลนะครับผมถ้าน้ำเราสมดุลแล้วปูจะลอกคราบเร็วมากครับผม แล้วก็ข้อสำคัญนะครับผมที่จะทำให้ปูดำลอกคราบเร็วคือหนึ่ง ต้องให้มันกินอิ่มในแต่ละวันนะครับผมต้องอิ่ม แล้วก็สอง เราต้องให้มัน น้ำมีในน้ำมีอุณหภูมิอย่างเช่นใช้น้ำวนนะครับผม เราถ้าเราทำให้น้ำวนอุณหภูมิมันจะได้สมดุลนะครับ แล้วก็ให้กินเหยื่อแบบเต็มที่นะครับผมให้อิ่ม นั่นนะครับผมรับประกันเองว่ามันจะลอกคราบเร็วครับผม นี่ครับ นี่ครับตัวนี้โตครับผมโตกว่าเพื่อนแล้วตัวนี้ครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมพาดูทีละตัวเลยนะครับผม ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดมันก็เยอะนะครับ นี่ครับช่องว่างตรงนี้ผม ขายไปแล้วนะครับผมปูดำ ตอนนี้เหลือประมาณหกเจ็ดสิบตัวได้แล้วนะครับผม ผมขายไปเยอะแล้วตอนนี้กำลังสั่งลูกปูมาใหม่ครับผม เดี๋ยวถ้าผมจะซื้อซื้อมาเมื่อไรพอผมจะปล่อยเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม ใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับผม เดี๋ยวผม จะทำคลิปบอกนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะครับผม พอดีติดธุระอยู่ครับผมติดธุระ ขอโทษด้วยครับผมเดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมก็จะมาทำคลิปทุกวันแล้วนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้บางบางครั้งไม่ได้ตอบอะไรในความคิดเห็นเดี๋ยวผมจะไล่ตอบนะครับผมขอโทษด้วยครับ อุปสรรคที่เจอบ่อยเลยคือปูลอกคราบยากครับผมผมผมเจอบ่อยเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงฝนตกอากาศร้อนนี่ผมเจอบ่อยมากครับผม ปูมันไม่ลอกคราบอากาศร้อนอากาศเย็นเนี่ยครับผมเป็นอุปสรรคเลยนอกจากเราใช้น้ำวนให้ให้น้ำมันเดินนะครับผมให้น้ำมันวิ่งเดินนะครับผมแต่ตอนนี้ผมหยุดอยู่นะครับผมน้ำวน ผมกำลังจะทำน้ำวนใหม่นะครับผมเมื่อกี้ผมถอดแล้วนะครับนู่นครับ อุปสรรคสำคัญเลยนะครับผมคือปูลอกคราบช้านะครับแต่อาหารผมให้กินอิ่มทุกวันนะครับผมแต่พอผมเปิดน้ำวนอะไรมันก็ปกตินะครับผม นี่ครับทุกคนคราบเห็นไหมมันกินเหลืออย่างนี้เลยครับผม ไม่ต้องเอาออกเลยนะครับผมคราบมัน นี่เป็นกระดูกของมันนะครับเป็นเปลือกของมันขาวๆ นี่ครับผมทำบ่อผมให้มันมีแบบธรรมชาติที่สุดนะครับผม เห็นไหมครับมีดินดูอย่างนี้อาจจะสกปรกนะครับผมแต่วิตามินดีมันมีอยู่ในน้ำมันเยอะครับ นี่ครับ ใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม มีเรื่องอะไรถามคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ผมขอโทษด้วยนะครับผม วันนี้ถ่ายเองด้วยนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ชิวๆสไตล์ว่างๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาได้ผมทำคลิปอะไร ขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้ว สำหรับวันนี้ผมแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ